เปิดดวง 5 ราศี ดวงดีหลังดาวย้าย รวยข้ามปี จากลูกหนี้กลายเป็นเศรษฐี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนค่ะมาตรวจเช็คดวงชะตาในปี 2568 โดยจะมี 5 ราศีนะคะที่ดวงจะพลิก ชะตาจะเปลี่ยนค่ะ จะมีแต่โชคพุ่งเข้ามาใส่ตัวคุณนะคะ แถมรวยแบบข้ามปีจากผู้ที่เป็นลูกหนี้นะคะก็จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี กลายเป็นเศรษฐี มีข่าวดีในเรื่องของการเงิน รายได้ก็พุ่งทะลุเป้า การค้าขายก็ดีค่ะ มีแต่กำไร ดวงในช่วงต้นปี 2568 นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของทุกราศีค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะ ผลมาจากการโคจรของดวงดาวบนท้องฟ้าที่ค่อนข้างจะมากเลยในปี 2568 ซึ่งตามการดูดวงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ เขาก็จะพยากรณ์ตามการโคจรของดวงดาวนี่แหละค่ะ และในวันนี้นะคะเราได้นำคำทำนายถึง 5 ราศีที่ดวงชะตาจะพลิกนะคะ จากหมอไว้ค่ะมาฝากทุกคนกันค่ะ และ 5 ราศีนี้ก็คือ 1. ราศีกุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคม ราศีกุมนะคะเป็นราศีที่จะมีแต่โชคดีพุ่งเข้าหาตัวคุณ จะเข้ามาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าดาวศุกร์นะคะเขาได้ย้ายเข้าทับดวงของคุณตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะส่งผลกับตัวคุณนะคะจะมีแต่ทรัพย์รับแต่โชค การเงินก็จะดีนะคะ เงินเข้ามาแบบรัวๆค่ะ ตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยทีเดียวนะคะ ตั้งแต่ 1 มกราคม 2568 นี้ คุณสังเกตได้เลยค่ะ ว่าไม่ว่าจะหันไปทางไหน ก็จะมีแต่รายรับ ก็จะมีแต่รายได้เข้ามา ก้อนเล็กก้อนน้อยก็เข้ามาแบบทะลุเป้าที่คุณได้ตั้งเป้าหมายไว้แน่นอนค่ะ ราศีที่2นะคะก็คือราศีตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนค่ะ ราศีตุลนะคะเป็นราศีที่มาแรงมากๆ จะหยิบจะจับจะทำอะไรนะคะ ไม่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจอะไรนะคะ ก็จะกลายเป็นเงินกลายเป็นทองไปหมดทุกอย่าง ยิ่งผู้ที่ทำมาค้าขายนะคะคุณจะพบนะคะ แล้วก็ประสบแต่ผลกำไร แถมยังจะได้รับโชคก้อนใหญ่อีกด้วย ในช่วงปีใหม่นี้นะคะ ให้คุณรีบแล้วก็เร่งไว้เลยค่ะ เป็นราศีที่มีดวงเข้ามาแบบ หนุนตัวคุณในหลาย ๆ ด้านเลยทีเดียวนะคะ การพูดการจาก็ดีนะคะ จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เป็นราศีที่เรียกได้ว่าในช่วงของปี 2568 นี้ ปากพารวย วาจาของคุณจะเรียกทรัพย์ค่ะสำหรับในบางคนนะคะอาจจะได้รับโชคมาจากเด็กนะคะ หรือผู้ที่มีอายุน้อยกว่าก็ได้ ผู้ที่มีคู่ครองอยู่แล้ว อาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของบุตรในครรภ์นะคะ แล้วก็บุตรคนนี้ก็จะนำพาแต่สิ่งดีๆ มาให้กับตัวคุณด้วยค่ะสำหรับปี 2568 นี้ค่ะราศีที่3นะคะก็คือราศีมังกรค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ค่ะ ราศีมังกรนะคะเป็นราศีที่จะมีข่าวดี เน้นหนักไปในเรื่องของการเงินค่ะ กับยอดเงินของคุณนะคะ ที่จะได้รับที่จะได้มีเข้ามาค่ะ เป็นไปตามที่คุณเนี่ยค่ะได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ ยิ่งผู้ที่ทำมาหากินเรื่องของการค้าขาย ก็จะเห็นผลเห็นกำไรค่ะ มีเงินเข้ามาแบบฉ่ำๆเลยทีเดียว อากาศหนาวในช่วงนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรกับคุณได้เลยนะคะ เพราะว่าการเงินนะคะมีเงินเข้ามามากมายทำให้คุณค่ะได้อบอุ่นหัวใจนะคะ ราศีนี้เนี่ยหากว่าเป็นลูกหนี้นะคะ หรือว่าเคยหยิบยืมเงินใครมา หรือว่าเคยทำธุรกรรมในเรื่องของการกู้ยืมเงินต่างๆ คุณมีเกณฑ์ดีนะคะ ที่จะได้ปลดหนี้อาจจะเป็นในลักษณะที่ค่อยๆผ่อนผันไป แต่ว่าจะเป็นการผ่อนผันก้อนใหญ่เลยทีเดียว แล้วก็ลดภาระหนี้สินลงมา ระยะจากที่คุณเคยกู้ไว้ก็จะร่นลงมา หรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะปลดหนี้ไปได้เลยทีเดียวนะคะสำหรับในส่วนที่เคยได้กู้ยืมเงินใครมานะคะ คุณจะปรับเปลี่ยนฐานะ ปรับสถานะนะคะ กลายเป็นคนปลอดหนี้นั่นเองค่ะ คุณได้ปลดภาระออกจากร่างกายนะคะ หากว่าคุณรู้จักเก็บนะคะ หรือว่ามีการบริหารจัดการการเงินนะคะที่เข้ามาในช่วงนี้ได้อย่างดีเป็นระบบเป็นระเบียบนะคะ คุณจะได้ขึ้นแท่นเป็นเศรษฐี มีเงินเข้าบัญชี มีเงินเก็บอยู่ในธนาคารอยู่ในบัญชีหรือว่าเป็นผู้ที่ปรับเปลี่ยนการเงินตรงนี้ค่ะ เป็นอสังหาริมทรัพย์ ก็จะช่วยเพิ่มพอกพูนนะคะ ผลกำไรแล้วก็ฐานะทางการเงินให้กับคุณด้วยล่ะค่ะ ต่อไปนะคะ ราศีที่ 4 ก็คือ ราศีธนูค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 มกราคมค่ะ คุณนะคะเป็นอีกหนึ่งราศีที่น่าจับตามองมากๆเลยทีเดียวในปี 2568 นี้ เป็นดวงนะคะที่ จะได้รับโบนัส ได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะ เรียกได้ว่าเป็นก้อนใหญ่แบบจุกๆเลยทีเดียว ตามที่คุณค่ะได้ตั้งเป้าหมายไว้ ตามที่คุณได้ คาดหวังไว้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงชะตาของคุณเป็นราศีเป็นดวงที่ดึงดูดเงินก้อนเข้ามาหาตัวคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนที่คุณจะได้รับมาจากโบนัสนะคะ หรือว่าเป็นเงินก้อนที่คุณจะได้รับมาจากโชคลาภของคุณ หรือว่าจะมาในลักษณะของการได้รับการชดใช้หนี้นะคะ จากลูกหนี้ เป็นเงินที่คุณทั้งคาดหวังแล้วก็ไม่คาดหวังจะมีเข้ามาให้กับตัวคุณนะคะ ได้อุ่นใจในช่วงของปีใหม่นี้ในปี 2568 นี้ค่ะ และมาถึงอีกหนึ่งราศีนะคะ ราศีนี้ก็คือราศีเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคมค่ะ ราศีเมษนะคะ เป็นราศีที่เรียกได้ว่าดวงแข็ง แล้วก็ดวงมาแรงตั้งแต่ช่วงต้นปี 2567 มาแล้ว แรงมาเรื่อยๆแบบไม่มีแผ่ว แล้วก็ปีนี้นะคะ เป็นอีกปีหนึ่งค่ะสำหรับชาวราศีเมษที่ดวงของคุณนะคะจะเป็นดวงที่มาแรงในหลายๆด้านเลยทีเดียวค่ะ ผู้ที่เกิดราศีนี้นะคะ รู้ตัวของตัวเองอยู่แล้ว ว่าตั้งแต่ ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงต้นปีนี้ ดวงไม่เคยแผ่วในสักเรื่องเดียวนะคะ คุณก็ยังคงครองตำแหน่งคนดวงดีอยู่ โชคลาภก็จะพุ่งเข้ามานะคะ ก็จะเข้ามาหาตัวคุณ แล้วก็ยังมีดาวศุกร์นะคะ ที่เขาได้โคจรย้ายตำแหน่งในครั้งนี้ เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา เขาได้ย้ายเข้าสู่เรือนลาภะก็คือลาภนั่นเองนะคะ ส่งผลให้เรื่องทางการเงินของคุณเป็นไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น ผู้ที่มีธุรกิจหรือว่าทำการค้าขายจะดีขึ้นอาจจะได้ มีหุ้นส่วนเข้ามาหรือว่ามีผู้ที่เข้ามาขอซื้อแฟรนไชส์นะคะ หรือว่าอะไรต่างๆ ตรงนี้มันจะทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ย เพิ่มพอกพูนนะคะ แล้วก็ขยับขยายในเรื่องของการเงิน เรื่องรายได้ของคุณสำหรับผู้ที่ทำงานนะคะเป็นมนุษย์เงินเดือนค่ะ ตรงนี้อาจจะมีอาชีพเสริมเข้ามาช่วยสนับสนุนคุณนะคะ อาจจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ หรือว่าในช่วงเวลาเย็นเวลาค่ำของคุณ หรือว่าจะเป็นไปในลักษณะที่คุณจะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งทำให้การเงินของคุณปรับระดับขึ้นไปอีกหนึ่งขั้น เป็นราศีที่เรียกได้ว่าดวงดีมากๆ การเงินของคุณในปี 2568 นี้ยังดี แล้วก็ไม่มีแผ่วด้วยนะคะ ให้คุณบริหารจัดการแล้วก็คิดวางแผนต่อเงินนี้ไปเรื่อยๆ คุณจะไม่มีวันลำบากแน่นอนค่ะสำหรับชาวราศีเมษค่ะ